คำมั่นสัญญาแห่งรักและบารมี พญานาคินีอุษามณีศรีรัตนะ และพญาอัคคีนาคิน ท่านมิได้พำนักอยู่วังเดียวกัน ทั้งสองจึงต้องรักษาระยะห่างทางกาย แต่ความผูกพันทางจิตใจยังคงแน่นแฟ้น ทำให้เกิดคำมั่นสัญญา สัจจวาจา ที่มั่นคง สัจจวาจาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันทั้งสองดวงจิตไว้ การรักษาสัจจะไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือการยึดถืออย่างจริงจังและต่อเนื่องในทุกภพภูมิ ความรักในภพภูมิของพญานาคไม่ได้จำกัดอยู่เพียงภพภูมิแห่งนาคานาคี แต่เป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงผ่านอดีตและอนาคต การให้อภัยคือสะพานที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์เหล่านี้ และช่วยให้เกิดบารมีสัจจวาจา คือหัวใจสำคัญที่ต้องยึดมั่นเพื่อความมั่นคงแห่งรักและบารมี การตั้งมั่นในจิตคือพลังที่นำไปสู่ความสำเร็จ การหลุดพ้น ความรักและการรอคอย อาจนำมาซึ่งทุกข์ แต่หากตั้งมั่นด้วยศรัทธา จะเป็นบันไดสู่ความสงบ การปฏิบัติธรรม คือทางเดินสู่การหลุดพ้นที่แท้จริง กรรมและวิบากกรรมคือปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวาง และเดินหน้าต่อด้วยความสงบและเข้าใจ การปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือการยอมรับ และปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีผ่านไป เพื่อรักษาบารมีและความสงบในจิต ความรักที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นบารมีนำทางดวงจิตสองดวงสู่การหลุดพ้นร่วมกัน